โอ้โหพี่น้องโอ้ โอ้ โอ้งามอยู่พี่น้องงามอยู่ งามอยู่ครับโอ้ งามอยู่ครับ นี่ครับโอ้ ปวด ลุยลุย แดดมากเลยวันนี้ แดดแรงมากเลย สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนแรกครับ วันนี้จะพามาลงเบ็ดครับพี่น้อง ลงเบ็ดเนี่ยทากนะครับ มองนี้ว่างหันหกเลยพี่น้อง รถเขามาเกตครับพี่น้อง รถเขามาเกตไม่จักสิเป็นยังไง เพราะว่าว่างหันผมมาใส่เบ็ดเนี่ยมันหก นะครับหกอยู่ นี่ครับมาลงเนื้อทากคือเก่าครับพี่น้อง มาลงเนื้อทากคือเก่า ลงเนื้อทาก ประมาณสี่สิบหลังพี่น้อง อันนี้เนื้อทาก แต่ปัญหามันคือว่ารถเขามาเกต รถเขามาเกตครับ เดี๋ยวผมถ่ายเบิ้ง รถเขามาเกตนี่ นี่ครับ รถเขามาเกตไม้นี่ครับสะท้อนแสงบ่พี่น้อง รถเขามาเกต แล้วมันจะสิเป็นยังไงพี่น้องมันจะคือเก่าบ่แค่นั้นแหละ นี่พี่น้อง รถเขามาเกตรอบๆครับ ว่ามันจะบ่หกคือแต่ก่อนครับ ว่ามันสิรุ่นมีรุ่นคือแต่เก่าบ่นะครับสิพาพี่น้องมารุ่นเบิ่ง มาฮอดแล้วก็ต้องใส่ครับพี่น้อง จะได้ก็มารุ่นกันครับมื้อนะครับ เพราะว่ารถเขามาเกียรติว่าเขาสิเฮ็ดอิหยังบ่ฮู้ทางก็บ่ฮู้เนาะ มาฮอดแล้วก็ต้องรุ่นครับพี่น้อง เดี๋ยวขอโตใส่ก่อนพี่น้องหลังแรกครับ อันนี้พี่น้องเกียร์เบ็ดให้พี่น้องเบิ่งนี่ อันนี้เบ็ดเบอร์สิบสามนี่พี่น้องกามาครับ นี่ครับพี่น้อง เบอร์สิบสามกามาเกาะเข้าไปกลางตัวเลย นี่ครับ ถ้าผมสั่งมาจะตายนั่นแหละ เดี๋ยวผมใส่เบิ่งจักให้เบิ่งจักหลังสองหลังพี่น้อง
นู่นน่ะ ก็ถอย <laughs> ไอ้พม่ากูนั่นน่ะ
หลังแรกใส่แล้วครับเดี๋ยวไปเบิ่งหลังสองกัน นี่พี่น้องหลังสองครับ ถากตัวใหญ่แห้งมันนี่ นี่เบ็ดเบอร์สิบสามพี่น้องนี่ โอ้ยแดดแห้งครับมือนี่ นี่ครับ เบ็ดเบอร์สิบสามกามา นี่รอยเราเดินใช่ไหม
อืม ถ้าเสีย
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นน้ำกันครับเพราะว่า ผมจะขอโตใส่ก่อนพี่น้องแดดฮ้อนคัก ห้าโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นน้ำกันครับ เพราะว่าผมก็บ่แน่ใจกันว่ารถเขามาเกตแล้วก็ปลาสิตื่นบ่ครับพี่น้อง มันจะหมานขึ้นแต่เก่าบ่ ขอตัวใส่ก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นมาพอกันครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดียามเช้าๆครับพี่น้อง พามายามเบ็ดครับพี่น้อง มาเบิ่งธรรมชาติน้ำกันครับ พามาเบิ่งธรรมชาติน้ำกันครับ
ชาติเปลี่ยนไปแล้ว
ธรรมชาติกับบ่คือเก่าครับพี่น้องแมคโครเล่นไม้ตะเฮาแตกเบิด จักสิเป็นจังไดพี่น้องจักสิได้พ่อตำแจวบ่มื้อนี้ ไม้แตกครับ เดี๋ยวเฮาต้องมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันเลยครับน้องไปไปน้ำกันครับ หลังแรกครับพี่น้องอยู่พุ่น โฟมนิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวขอเก็บกันครับ หลังสองอยู่พุ่นพี่น้องยังเงียบอยู่ครับเดี๋ยวผมขอเก็บเบ็ดก่อน หลังสามอยู่พุ่นพี่น้อง เงียบคือเก่าครับ ภาพมาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศน้ำกัน ยังเงียบอยู่ครับพี่น้อง ไม้แตกสิเป็นจังไดเนาะเนาะ เดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อนพี่น้อง หลังหาหลังหกพี่น้องเงียบอยู่ ใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ย เงียบคักแต่เนาะ ปุ่นครับพี่น้อง
ไม้แตก
ไม้มันแตกแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศน้ำกันเดี๋ยวผมขอเก็บเบ็ดก่อนครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องนั่น เงียบอยู่ครับเดี๋ยวผมขอเก็บเบ็ดก่อนครับ
พื้นที่
เบ็ดบ่ตีเคียงเลย พาพี่น้องเบิ่งธรรมชาติน้ำกันครับ เบื้องหลังนี่น้ำกันครับผมว่าแต่บ่ติดพี่น้อง ประคอหน่อยครับ นี่ คอหน่อยครับพี่น้อง มีแต้มแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วแต้มแรกพี่น้อง
ปลาโคน้อยโอ้โห
นี่
ตายแล้ว
โอ้ยตายแล้วอิหยังมูเจาะนี่โอ้ย เก็บก่อนครับพี่น้อง จะได้กับ มีแต้มแล้วแต้มแรกครับพี่น้อง ไปพี่น้องเดี๋ยวผมขอเก็บเก็บเก็บก่อนครับ เอ้ยปลายำแหลงเนาะพี่น้องเนาะ ยังเงียบอยู่ครับพี่น้อง หุ่นหลังหนึ่งผีหลังหนึ่งครับ เดี๋ยวขอเก็บเบ็ดก่อนครับพี่น้อง มาเบิ่งธรรมศาสตร์นำกันเอา หลายหลังอ่ะเด้อพี่น้องยังเงียบอยู่ครับ โอ้ มีจีรีเถอะเนาะพี่น้องเอ้ย แดดสีมาแล้วแดดสีออกแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวยามกันต่อครับ ยังเงียบอยู่ครับพี่น้อง สงสัยอะไรปิดไม้แล้วครับ ไม้นี่เพราะว่า แมคโครเหรียญไม้แตกแล้วครับ จักสิว่าจะไดพี่น้องบ่มีแต้มพี่น้องได้เบิ่งครับ มีแต้มเดียวนี่ สงสัยสิได้ปิดไม้แล้วพี่น้องไม้นี่เดี๋ยวผมขอเก็บเบ็ดก่อนครับ เบิ่งทีละพี่น้องแมคโครเหรียญแตกเบิดไม้นี่ ไม้นี่สงสัยจะพักยาวพี่น้องต้องรอ รอให้ หญ้าขึ้นหรือหยัง มันเปลี่ยนแปลงไปก่อนครับพี่น้องเพราะว่าไม้แตกแล้ว ปลาตื่นปลายังมืดแล้วพี่น้อง ต้องรอ เดี๋ยวผมเก็บเบ็ดก่อนพี่น้อง เงียบครับพี่น้อง ไม้นี่ต้องใส่ได้ปิดแล้วครับเพราะว่าไม้แตกแล้ว หมากยังหมากตำลึงบ่ หมากลอกลีกบ่ ตำลึงทองพี่น้อง เสียบเด้ ปิดไม้ก่อนไม้ช่อนใหญ่ปิดไว้ก่อนครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็ แมคโครมาก่อสร้างครับ ปิดไว้ก่อน ไปยังอีกสี่หาหลังพี่น้องไปอย่ามันหมดก่อน ได้บ่ได้อย่าว่ากันพี่น้องการหากินมีได้มีบ่ ครับ ผมก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งคลิปดีๆครับพี่น้องนะครับ บ่อยากให้พลาด นะครับ หลังนั้นก็เงียบพี่น้องเงียบเดี๋ยวผมขอเก็บเบ็ดก่อนครับพี่น้อง ขอเก็บเบ็ดก่อนครับ อย่าเลยพี่น้องมาหลุดหลังนี้น้ำกันครับพี่น้องเห็นเชือกตึงๆอยู่ครับ เบ็ดไก่จะเบิดแล้วเหลือสองหลัง ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน โอ้ โอ้โหพี่น้องโอ้ โอ้ โอ้งามอยู่พี่น้องงามอยู่ งามอยู่ครับโอ้งามอยู่ครับ นี่ครับโอ้ อ้วนๆแล้วพี่น้อง งามอยู่ครับ โอ้ยใส่จอยครับพี่น้อง นี่ครับเออเออเออเบ็ดปักมือ เดี๋ยวขอ เก็บก่อนครับพี่น้อง ปลาผอมพี่น้องบ่อ้วน นะครับ ปลาบ้วนพี่น้อง นะครับ ปลาอย่าพร้อมเนี่ย
เออปลาไม่อ้วน ตัวยาวเลย
ตัวยาวเลยพี่น้อง พอเก็บกันครับพี่น้อง สองเตียมครับเตียมสองนี่ครับไปได้ก็ต้องเก็บครับพี่น้องเพราะว่ามันมือหนีบ่ได้ครับ บ่ได้หลาย เดี๋ยวยังอยู่สองหลังไปลุ้นน้ำกันครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาอยากพร้อมเนี่ย นี่ครับ ปลาบ้วนครับตัวนี้พร้อมแห้ง เดี๋ยวขอเก็บกันครับพี่น้อง เหลืออยู่สามหลังพี่น้องนะครับเหลืออยู่สามหลัง เดี๋ยวผมขันถึงแล้วผมจะทายพี่น้องในเบิ้งครับ เดี๋ยวผมขอลงไปเก็บกันครับแดดออกแล้วครับ พี่น้อง ยามเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับมื้อนี้ก็ภารกิจก็เรียบร้อย
ปิดไม้ถาวร <laughs>
ก็ถือว่า ไม้แตก นะครับไม้แตกคือว่าแมคโคร แมคโครเขาขุดครับพี่น้องขุดแล้วก็ปลาตื่น ปลาตื่นเบิด แล้วก็เทียบให้พี่น้องได้เบิ้งครับก็สรุปยอดให้พี่น้องได้เบิ้งครับมื้อนี้ไม้นี่สงสัยต้องปิดไว้ก่อน นี่ครับ ไม้นี่ต้องปิดไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไปหาไม้ใหม่ให้พี่น้องได้เบิ้งกัน นะครับตัวนี้ผมจะปล่อยเด้อพี่น้องนี่ตัวนี้ใส่ประมาณครึ่งโล ตัวผมเนี่ยผมจะปล่อยครับ ว่าปล่อยเขาอ้วนก่อน เดี๋ยวมาซ้ำไม้ครับพี่น้องให้หญ้าขึ้นหญ้าหยังก่อนครับช่วงนี้เขาสิมาก่อสร้างอย่างนี้โอ้โห ไม้เลยแตกครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาพี่น้องไปใส่ ก็ฝากติดตามคือเก่าพี่น้องให้เป็นกำลังแรงใจให้อิสานคักคักคือเก่า การหากินย่ำแรงนะครับพี่น้องได้ซ้ำนี้ก็ถือว่า หมานนะครับ ถือว่าหมานนะครับหากินย่ำแรงเนี่ยมันบ่คือหน้าฝน ย่ำแรงเนี่ยกันได้โตถือว่าหมานแล้วครับพี่น้องจะได้ก็ฝากติดตามอิสานคักคักคือเก่าครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้อิสานคักคักแล้วก็ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องผมจะพาไปใส่สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้สักก่อนครับเดี๋ยวผมจะปล่อยปลาก่อนครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ปล่อยปลาครับพี่น้องเอาปลาปล่อยก่อนครับ ปลาพร้อม กลับบ้านครับพี่น้องโอเคครับ